สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารู้จักโรคเบาหวานกันใน 3 ประเด็นหลักต่อไปนี้ครับ 1. สาเหตุของการเกิดโรคเบาหวาน 2. วิธีการตรวจวินิจฉัยโรคเบื้องต้น 3. คนที่เข้าข่ายว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานครับ โรคเบาหวานเกิดจากการที่ร่างกายดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือด มีการสะสมในปริมาณที่สูงกว่าปกติ และยังค้างอยู่นานเกินที่ร่างกายจะนำไปใช้ได้หมด น้ำตาลที่ค้างในกระแสเลือดมาก และค้างอยู่นานเกินไปเนี่ยแหละครับ ที่เป็นภัยเงียบ ค่อยๆทำลายเซลล์ ค่อยๆทำลายอวัยวะต่างๆ รวมถึงทำให้หลอดเลือดเสื่อมไว แข็งไวขึ้นมากกว่าปกติด้วยครับ โดยเฉพาะอวัยวะที่มีหลอดเลือดเล็ก หลอดเลือดฝอย เช่น ดวงตา หรือไต จะเสื่อมไวจนเห็นอาการได้ชัด ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจึงมักมีอาการปลายประสาทชา ปลายมือปลายเท้าชา มีอาการเบาหวานขึ้นตาหรือต้อกระจก หรือมีภาวะไตเริ่มเสื่อมร่วมด้วยครับ โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังไม่ติดต่อ โรคเบาหวานมีถึง 6 ชนิดครับ 2 ชนิดหลักๆมีดังนี้ 1. มักพบกับคนที่อายุน้อย เกิดจากพันธุกรรมหรือความผิดปกติของตับอ่อนที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินครับ 2. พบในผู้ป่วยกว่า 95% ครับ เกิดจากพันธุกรรมและพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ กินอาหารที่มีรสหวานมากไป ห่างไกลการออกกำลังกายจึงมักพบในคนอ้วนครับ ตรวจได้อย่างไร ไม่กินยารักษาได้ไหม วิธีการตรวจว่าเป็นเบาหวานไม่ยากครับ ตรวจได้จากการเจาะเลือดดูค่าน้ำตาลในเลือดครับ โรคเบาหวานรักษาได้ทั้งแบบไม่ใช้ยาและใช้ยา ขึ้นอยู่กับร่างกายสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เองหรือไม่ ควบคุมได้มากน้อยแค่ไหนครับ ใครบ้างเข้าข่ายว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน 6 กลุ่มเสี่ยงที่เข้าข่ายว่าอาจจะเป็นเบาหวานต่อไปนี้นะครับ สังเกตอาการตัวเองและคนใกล้ชิดด้วยนะครับ 1. อายุมากกว่า 45 ปี 2. มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน 3. มีภาวะไขมันในเลือดสูง 4. มีความดันโลหิตสูง 5. มีพ่อแม่หรือพี่น้องเป็นเบาหวาน 6. เคยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์มาก่อนครับ 7 อาการที่เข้าข่ายว่าจะเป็นเบาหวานนะครับ ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย ผอมลงจนผิดสังเกตมีอาการอ่อนเพลีย ปลายมือปลายเท้าชาตาพร่ามัว ถ้าเป็นแผลแล้วหายช้าครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ